สวัสดีครับ มา ทหารพรานที่สามสองศูนย์สองนะครับเนาะแล้วก็เป็นผู้แทนของ กลุ่มขับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานนะที่สามสองนะเพิ่นก็ได้นำนะถุงยังชีพตัวจะมีไข่ มีผ้าห่มกันหนาวมามอบให้นะครับเนาะ ก็ก็จะได้มอบให้น้องเนาะอ่ะนี่ได้หรอ ดูได้ไหมรับได้ไหมอันนี้นักจ้ะได้ก็ เอา
อ่าลาไปตัดลาแบบ
อื มหับละหับละอันมานี่ นี่ผ้าห่มเนาะอ่า
โดมดอก
นี่ผ้าห่มนี่ห่มทั้งแม่ทั้งลูกเลย โอ้ยังสวยนี่ ผ้าห่มสีอะไรลูกสีเขียวเนาะ
มองไม่เห็น
น้องตาพอดีกันอืม
เห็นตั้งแต่เกิด
นี่หนาวไหมอืมสุดยอดสุดยอด อ่านี่นะครับ